อาราคาชบาเลคช กระตุ้นการใช้เงิน กระตุ้นการใช้เงิน เดี๋ยวนะใจเย็นนะเจ้น ตัวนี้โบะอ้าวเวน เดี๋ยวไลท์มันจะตัดไหมเนี่ย แม่จ้านบาโพร บาโพรเลยครับบาเจน ไลท์จะตัดไหมไลท์ไม่น่าตัดโอเค อ้าวไม่เห็นติดเลย หรือว่าไม่มีแบช คนพรน ดูนะเดี๋ยวดูนะดูนะดูนะ ไม่ติดสงสัยต้องไปชาร์จแบตก่อนนั่นเดี๋ยวต้องไปชาร์จก่อนนะผมว่านะ เดี๋ยวขอไปชาร์จก่อนแล้วค่อยมาว่ากัน โชว์นึกว่าจะใช้ได้ลุย ก็1,400 1,490หรืออะไรสักอย่าง ไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นอ๋อมีไงมาแล้ว Platinum X จับขู จับขูนะครับ ไม่สามารถมันไม่สามารถได้ยังไง ไม่สามารถ ไม่สามารถหรือว่ามันต้องใส่อยู่ในนี้ ใส่ในนี้ เราไม่ได้อ่านคู่มือไงเราก็โบ๊ะบะไง เราต้องการโบ๊ะบะ เดี๋ยวลองดูครับลองดู ผมอ่ะนี่ อะไรได้แค่ ลองดูดิจับขู คุณจะไม่คุยกับผมเลยเหรอ จับขูจับขู โบบะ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  ไม่ได้เว้ยเฮ้ย ลองดู หรือมันพิมพ์ไม่ขึ้น ไม่เจอธรรมดานี่เปิดไลฟ์มาก็คนน่าจะเยอะอยู่นะ ไม่ได้อ่ะไม่ได้ เราจะแก้ปัญหาด้วยการ เดี๋ยวผมจะไปชาร์จแล้วกันนะ โอเคโอเคโอเค คงต้องชาร์จแหละมันขึ้นว่าเนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ย ไม่จับคู่อ่ะ ก็ happy นะตัวนี้ถ้า มันเป็นไปตามเป้าหมายนะ เดี๋ยว ถ้ามันเป็นไปตามเป้าหมาย เดี๋ยวผมเอาคุณมาด้วยเพราะว่าเดี๋ยวคุณอาจจะเหงา โหเมื่อวานซักรองเท้าแบบรู้สึกว่ากระชับมากเลยอะ นี่ ดูซิว่ายังไง ชาร์จไหม อ้าวไม่ชาร์จด้วย งามซุย อ้าว เวน ทำไมมันยากจังวะ ยากเกินเจือน เฮ้ยเฮ้ย ไม่สบายแน่เลยดูดิดูมันดิ จะอ้วกแน่เลยอ่ะ ดูดิสงสารมันน่ะ ตัวนี้มีปัญหาตลอด โอเค อือฮึ นี่ อ่ะ ดูดิมันก็เขียวนี่ เออ มันก็แน่นเนี่ยมันก็เต็มนะ งนน่ะเจื้อน อ่ะเดี๋ยวลองกับตัวนี้ ลองกับตัวนี้ แผงนอกเนาะ โอเค เหลืออะไรเหลือ4โอเค เอา ก็ ดีคุณไม่ได้ทำ